สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ นะ แนวทางการวิเคราะห์กราฟของระบบเทรดโจรสลัดครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 20 เมษายนนะครับ หลายๆท่านนะขอ คู่น้ำมันมานะครับ ก็ทิศทางน้ำมันนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องลงนะ แล้วก็ ใครที่ ติดตามนะครับ อันนี้ลาบหมูเหรอครับ โอเคครับ ใครที่ติดตามผล วิเคราะห์กราฟนะครับ มาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะ ก็ จะรู้ว่า ผมเนี่ยได้วิเคราะห์กราฟเอาไว้แล้วนะครับสำหรับน้ำมันเนี่ยว่าจะต้องลงต่อเนาะนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูนะครับ นะ จริงๆวิเคราะห์ไว้นานแล้วนะครับ ว่าน้ำมันจะต้องลงเนาะ สำหรับท่านที่ติดตามบทวิเคราะห์ครับ อย่าลืมไปทำการบ้านด้วยนะครับว่า เราจะ sell ตรงไหน buy ตรงไหนยังไงนะครับนี่ทิศทางของ Time Frame Day เดี๋ยวเราไปดู Time Frame H4 กัน นะครับ ในส่วนของ Time Frame H4 นะครับ ลงต่ออยู่แล้วแหละนะครับผม ลองดู Time Frame H1 ครับนะ Time Frame H1 เนี่ยนะครับ มีการเขาเรียกว่า ตอนนี้ติดอยู่บริเวณแนวรับนะโอ้โหหน้าจอนี่คือไปต่อไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า มีแนวรับนะครับ ติดแนวรับอยู่ กลุ่มก้อนนี้นะครับ เป็นบริเวณแนวต้านนะครับผมนะก็ยินดีกับผลกำไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวางแผนกัน H4 ก็ติดแนวรับเนาะนะครับ คือ H4 นะลงต่ออยู่แล้วแหละนะครับ คือทุกทิศทางนะเป็นทิศทางของแนวทางของการลงเลย นะครับ เดี๋ยวมองทิศทาง day แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นจุดนะครับที่เราจะมองหาจุด sell เนาะอันนี้เป็น sell จุดที่2ครับ sell แรกผม ให้ไว้ตั้งแต่ตรงนี้ละ นะครับ ให้ไว้ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับสำหรับท่านที่ติดตามบทวิเคราะห์ของผมมานะครับ ก็ ลองไปดูย้อนหลังได้นะครับ พยายามติดตามบ่อยๆนะครับ ก็ จะได้รู้แนวทางการเทรดนะครับว่า เราจะวางออเดอร์ตรงไหนอย่างไรนะครับ ถึงจะได้กำไรนะครับ Time Frame H1 เป็นยังไง M30 ล่ะนะ คือทุก Time Frame อะลงแหละ แต่ว่าเราต้องวางแผนการเข้าออเดอร์ครับ เดี๋ยวผมวางแผนให้ คือมันไม่มีจุดเข้า ดีๆแล้วอะเอาตรงๆนะ มันไม่มีจุดเข้าดีๆนะครับ กำลังพยายามหาจุดเข้าดีๆให้อยู่ นะ คือถ้าย้อนกลับขึ้นมา 78.6 78.5 เนี่ยก็คือเข้า sell ได้เลยนะครับ ถ้ากราฟไม่ย้อนขึ้นไปถึงข้างบนนะครับ ก็เดี๋ยวกราฟ sideway ตรงนี้เราก็ sell ลงมาต่อนะครับ แบบนี้เลย โดยการไปใช้แนวรับใน Time Frame H1 นะครับผม นะ โอเคนะนี่คือแผนการ เทรดน้ำมันครับนะ นี่คือแผนการเทรดน้ำมันนะครับร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะ สวัสดีครับ